ทำไมถึงเป็นเรื่องยากที่จะมีแรงจูงใจอยู่เสมอๆ ทำไมมันไม่อยู่กับเราตลอดเวลา เคยเป็นกันไหมคะ คิดอะไรไว้วางแผนไว้ ทำไมมันไม่สำเร็จหรือไม่เคยเสร็จสักที คลิปนี้นะคะ ถ้าฟังแล้วคุณจะรู้ว่าเกิดอะไรค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ชีวิตดีกำหนดได้ Amarin สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น วันนี้จะพูดถึงสาเหตุว่าทำไมเราไม่ค่อยจะมีแรงจูงใจอยู่ตลอดเวลา พอมีเดี๋ยวมันก็หมดไป มาดูกันเลยว่ามีเหตุผลอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เราไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีแรงบันดาลใจ ความมุ่งมั่นไม่สูงมากพอนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ในขณะที่มันเป็นเรื่องง่ายที่คิดว่าการตั้งเป้าหมายง่ายๆเนี่ยจะทำให้เรามีแรงจูงใจ แต่มันอาจทำลายแรงจูงใจในระยะยาวของเรานะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วมันสำเร็จมากๆเนี่ยบางครั้งเราก็จะเบื่อ และขาดความสนใจไป บางคนเขาเป็นแบบนั้นนะคะ และที่ดีมากเราต้องการที่จะพิชิตความสมดุลระหว่างการผลักดันตัวเองและสร้างเป้าหมายจริงให้ตัวเอง อย่าลืมเราต้องมุ่งมั่นให้สูงมากพอนะคะ ข้อ2ก็คือทุกข์จากการผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเราพบว่ามันยากที่จะโฟกัสอย่างสม่ำเสมอเนี่ยและเริ่มทำมัน เราจะพบว่าตัวเองว่า เรายังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลย เราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือมันนะคะ ถ้าเราต้องประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเนี่ยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆที่เราสามารถทำได้เพื่อเอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ มีดังนี้ค่ะ คือเริ่มงานอย่างน้อย 3 นาที สร้างรายการเลยสิ่งที่ต้องทำรายวัน รายสัปดาห์และรายเดือนนะคะ สร้างไว้เลยค่ะ และให้รางวัลตัวเองเมื่อเราทำงานเสร็จ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีกำจัดการผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะคะทีหลังนะคะ ข้อต่อไปก็คือมีวิสัยทัศน์ไม่ชัดเจน ความไม่แน่นอนของอนาคตคือเรากลัวนู่นกลัวนี่กลัวเยอะมากที่จะรับมือกับมันเนี่ยจะขยับเขยื้อนอะไรก็ไม่ได้เลย แทนที่จะเริ่มทำนะพวกเราเริ่มกังวลละ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันไม่ได้ผลจะเกิดอะไรขึ้นถ้าความฝันของเราไม่เป็นจริง อะไรจะเกิดขึ้นถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือมโนไปเรื่อยนะคะมโนไปเรื่อยถ้าเกิดการสร้างวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยมักมีปัญหา เราก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นคนล่องลอยไร้จุดหมายเนี่ยตลอดชีวิตเลยถ้าพบความต้องการอะไรที่เราชอบเนี่ย มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราไปสู่ความเป็นเลิศนะคะเราเริ่มได้ด้วยการค้นหาความต้องการของชีวิตเรา โดยถามตัวเองว่า ชีวิตในอุดมคติของฉันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ข้อต่อไป ปล่อยให้ความกลัวมาคุมความคิดและการกระทำ นะคะ ความกลัวเนี่ย ทำให้เราไม่บรรลุความฝัน แทนที่จะเดินทางต่อไปข้างหน้าและจะพบว่าเรารู้สึกหวั่นๆเพราะเรากลัวว่าจะล้มเหลวบ้างล่ะ เราต้องไม่ยอมให้ความกลัวเนี่ยมาฉุดรั้งเราไว้นะเราจะพลาดโอกาสในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์และโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเราไม่เรียนรู้วิธีจัดการกับความกลัวเนี่ยนะคะโชคดีที่ความกลัวเราแก้ไขได้นะคะมันมีวิธีค่ะคือหนึ่งในการขจัดความกลัวก็คือการมองหาสาเหตุที่แท้จริงของความกลัวนะคะทบทวนความคิดว่า ตัวเองรู้สึกอย่างไรนะคะ และแก้ที่เหตุนั้นนะคะการเผชิญหน้ากับความกลัวเนี่ยเป็นวิธีเดียวที่เราจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุดนะคะเราไม่จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาในชั่วข้ามคืนนะ แต่ความพยายามที่จะจัดการกับความกลัวเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการบริหารจัดการตัวเองนะคะ ต่อไปก็คือรู้สึกเครียด ทุ่มเท กดดันกับงานและความรับผิดชอบเครียดมากนะคะรู้จักไหมคะคำนี้ burn out ก็คืออาการเหนื่อยล้าหรือป่วยหนักถ้าเป็นอยู่นานๆเนี่ยจะกลายเป็นซึมเศร้าได้นะคะ burn out ก็คือเกิดจากเมื่อเราทุ่มเทให้กับงานมากเกินไปและ แยกไม่ออกว่าอันไหนงานอันไหนเวลาว่างส่วนตัว ทำงานไปเลยเริ่มไม่มีความสุขแล้ว มีฝืนกับฝืนนะคะเริ่มเครียดกดดันแล้วก็สะสมทุกวันจนส่งผลให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยแย่ลงนะคะและสุขภาพจิตของเราก็แย่ลงด้วยพอเราเครียด มีความกดดันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ลืมความเป็นตัวเรานะคะและชีวิตเราจะไม่สมดุลอย่างเช่นเราเครียดกดดันในที่ทำงาน เราอยากทำงานมากนะ มีแรงจูงใจมากการมีแรงจูงใจในการทำงานน่ะมันดีนะคะแต่เราเนี่ยต้องแยกให้ได้ว่าอะไรคืองานอะไรคือเวลาส่วนตัวนะ ถ้าเกิดแยกแยะไม่ออก มันจะเป็นผลเสียตามมา และมันจะทำให้พบแรงจูงใจได้ยากนะคะ การรับมือกับ burnout นะคะโดยการบริหารเวลาให้ดีขึ้นนะคะและเรียนรู้การใช้เวลาอย่างไรในชีวิตประจำวันคุณต้องเรียนรู้นะคะว่าต้องใช้ยังไง นะคะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่มีแรงจูงใจ หรือมีแรงจูงใจต่ำนะคะลองสังเกตตัวเองนะคะว่า มีข้อไหนที่ตรงกับเราบ้างถ้าเรารู้แล้วเราควรหลีกเลี่ยงและทำให้ดีขึ้นนะคะ วิดีโออื่นๆก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างแรงจูงใจค่ะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องแรงจูงใจอีกนะคะทำไมเราขาดแรงจูงใจเป็นบางครั้งและแก้ไขมันอย่างไร ขอบคุณที่รับชมวิดีโออย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอดีๆมีประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุขมีประโยชน์ทำนะคะชีวิตดีกำหนดได้สวัสดีค่ะ